ส่วนใหญ่นะคะคนคิดว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะที่ไม่ใช่ชีวิตประจำวัน เหมือนกับว่าเป็นสิ่งซึ่งจะต้องทำให้เกิดขึ้นนะคะแต่พระธรรมทั้งหมดทรงแสดงให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงในชีวิตซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเช่นการเว้นทุจริตก็มีใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันหรือการล่วงทุจริตก็มีเพราะฉะนั้นทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีและก็รู้ว่าขณะนั้นนะคะคือปกติของธรรมะที่เป็นกุศลนะคะก็มีการเว้นทุจริตต่างๆที่เป็นอกุศลก็เป็นการทุจริตต่างๆไม่ใช่ให้เราต้องไปทำอีกต่างหากแต่ให้เข้าใจถูกต้องว่าในขณะนั้นนะคะเป็นอะไรเช่นในขณะกำลังฟังธรรมะเนี่ยเป็นศีลหรือเปล่า กำลังฟังอยู่นะคะเป็นศีลหรือเปล่าคะศีลอะไร
เป็นค่ะ
เห็นไหมคะกุศลศีลในข้อไหนเห็นไหมคะทรงแสดงไว้โดยละเอียดในข้อไม่ล่วงทุจริต เห็นไหมคะ คนที่มีศีล รักษาศีลห้า รักษาศีลแปดเพื่ออะไร โดยทั่วๆไปค่ะเพื่ออะไร
ส่วนใหญ่ก็เพื่อตัวเราอะค่ะ
ค่ะเพื่อตัวเราเป็นผู้มีศีลเพียงแค่ได้ยินคำนี้นะคะความเป็นเราเป็นผู้มีศีล ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ นี่ความละเอียดอย่างยิ่งของธรรมะ ที่จะรู้ว่า เป็นคำสอนของศาสนาอื่นหรือคำสอนของใครก็ตามนะคะเพียงให้บุคคลนั้นเป็นผู้มีศีล แต่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะศีลคืออะไร เป็นเราหรือเปล่า เป็นไปเพื่อการดับกิเลสหรือเปล่า ถ้าจะดับกิเลสโดยไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้ความจริงนะคะเป็นผู้มีศีลฟังอย่างนี้เหมือนว่าเป็นข้อความที่พระผู้มีพระภาคฟังเพื่อเข้าใจเพื่อที่จะละ ทิฏฐาสวะ ความเห็นผิดไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจึงยึดถือว่าเป็นเรานานแสนนานมาแล้วเพราะอวิชชาสวะ เพราะไม่เข้าใจความจริงเลยนะคะว่าขณะนี้ค่ะสิ่งที่ปรากฏ ปรากฏแล้วดับ ก่อนที่จะเห็นว่าเป็นคนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะแม้แต่การที่กำลังกระทบสัมผัส สิ่งที่แข็ง โดยมากนะคะเข้าใจว่ากระทบโต๊ะเก้าอี้ เพราะมีความเข้าใจว่ามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะถ้าพิจารณาไตร่ตรองและเข้าใจขึ้นอย่างมั่นคง ทันทีที่กระทบสิ่งใด สิ่งนั้นเกิดขณะนั้น จึงกระทบกับกายประสาทะซึ่งเกิดขณะนั้นซึ่งยังไม่ดับนะคะเพราะฉะนั้นขณะที่มีการรู้ลักษณะที่แข็งสภาพรู้คือจิตและเจตสิกเกิดขึ้นรู้สิ่งที่ยังไม่ดับขณะนั้นแล้วทั้งหมดก็ดับ เพราะฉะนั้นผู้มีพระภาคทรงแสดงให้เข้าใจตามความเป็นจริงนะคะว่าศีลคืออะไร เป็นสภาพธรรมะอะไรเพราะฉะนั้นปกติโดยทั่วไปที่เข้าใจว่าจะรักษาศีลตามที่ได้ตรัสไว้แล้วนะคะเพื่อเป็นผู้มีศีลผู้นั้นก็พยายามนะคะรักษาศีลห้าศีลแปดสมาทานด้วยความจะเป็นผู้มีศีล แต่ไม่ได้เป็นหนทางที่จะดับกิเลสเพราะเหตุว่าไม่ได้เข้าใจถูกต้องเลยว่าศีลคืออะไร เพราะฉะนั้นการที่มีศีลนะคะเพราะ รู้ว่า กิเลสมีมาก แล้วก็ด้วยความยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเพราะฉะนั้นการที่จะสามารถละความเป็นตัวตนได้ด้วยความเห็นถูกต้องว่าไม่มีเราแต่มีธรรมะที่เป็นกุศลธรรมและอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นอกุศลธรรมนี่ค่ะที่กำลังพอกพูนอยู่ในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ได้ยินเดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีกำลังจนกระทั่งสามารถที่จะประพฤติทุจริตได้มาจากขณะแต่ละขณะนี้เองเพราะฉะนั้นปัญญาที่เห็นโทษของอกุศลและรู้ว่าอกุศล มีเป็นประจำถ้าขณะนั้นไม่มีปัญญาที่จะรู้ว่าหนทางที่จะดับกิเลสต้องเพราะกุศลจิตเกิด ด้วยเหตุนี้ในขณะที่เป็นผู้มีศีลสำหรับผู้ที่มีปัญญาที่มีความเห็นถูกนะคะก็คือรู้ว่าขณะนั้นเป็นกุศลจิตที่ขัดเกลาอกุศลจิต ไม่ใช่มุ่งหมายให้รักษาศีลเพื่อจะเป็นผู้มีศีลแต่ว่าไม่มีความเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นความเป็นผู้มีศีลในลักษณะที่ไม่เข้าใจธรรมะจะสามารถทำให้ละกิเลสได้ไหมถึงการดับกิเลสได้ไหม
ไม่ได้
นี่เป็นสิ่งที่ละเอียดมากนะคะเพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยไม่เผินคือไม่ว่าจะกล่าวคำอะไรอย่าเพิ่งไปเป็นเรื่องยาวนะคะเพียงแค่ประโยคแรกก็ต้องพิจารณาแล้วว่ามีความหมายต่างกันอย่างไร ระหว่างผู้ที่รักษาศีลโดยไม่เข้าใจธรรมะเลย มีไหม
มีค่ะ
มากไหม
มากค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นผู้มีศีลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสหรือเป็นผู้มีศีลตามที่เขาเข้าใจว่าต้องเป็นผู้มีศีล
ก็ตามที่เขาเข้าใจนะท่านค่ะ
ค่ะ และจะดับกิเลสได้ไหมดับอาสวะได้ไหมนี่เป็นความละเอียดอย่างยิ่งนะคะแต่ผู้ที่เข้าใจธรรมะมีศีลเพราะรู้ว่าถ้าขณะใดเป็นอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยนะคะอกุศลก็เพิ่มขึ้นทุกวันมีอยู่แล้วแต่ถ้ามากจนกระทั่งล่วงศีลเป็นทุจริตขณะนั้นผู้นั้นก็สามารถระลึกได้นะคะว่าขณะนั้นนะคะเป็นอกุศลกรรมเป็นกิเลสที่มีกำลังและการที่จะดับกิเลสที่มีกำลังได้นะคะก็จะต้องอบรมเจริญปัญญามีความเข้าใจที่ถูกต้องในสภาพธรรมะจนถึงการบรรลุ
ไม่ได้
การรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล เมื่อนั้นโสตาปัตติมัคคจิตนะคะก็จะดับ ทุจริตกรรมที่เป็นการล่วงศีลห้า เป็นสมุจเฉทไม่มีการที่จะต้องคิดที่จะละหรืออะไรเลยทั้งสิ้นเพราะเหตุว่าได้มีปัญญาที่สามารถที่จะรู้ความจริงถึงโทษของอกุศลจิตนะคะซึ่งมีความรุนแรงมากจนกระทั่งสามารถที่จะประพฤติล่วงศีลได้ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เมื่อฟังธรรมะแล้วนะคะก็ต้องรู้ความต่างว่าพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดค่ะเป็นเรื่องของปัญญา ที่สามารถจะนำไปสู่การดับกิเลสเพราะการรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงแม้ในขณะที่วิรัติทุจริตก็ไม่ใช่เรา
ท่านอาจารย์ก็ตรงกับที่ท่านทรงแสดงอะค่ะเพราะว่าท่านกล่าวถึงธรรมะที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะและอาสวะก็มีด้วยกันสี่เหมือนกันก็คือมีการ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงต้องแม้แต่คำแรกนะคะ
ค่ะ
ธรรมะที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะจุดประสงค์ทั้งหมดที่จะกล่าวถึงธรรมะต่อๆไปนะคะก็เป็นเหตุที่จะให้สิ้นอาสวะไม่ใช่พอฟังเผินก็ไปปฏิบัติเลยหรือไปทำตามนั้นโดยที่ไม่เข้าใจเลยว่าที่กำลังฟังเดี๋ยวนี้นะคะเพราะเป็นเหตุที่จะให้สิ้นอาสวะ ธรรมะอันเป็นเหตุให้สิ้นอาสวะนะคะแต่ถ้าไม่เข้าใจธรรมะเลยแล้วมีศีลศีลนั้นจะเป็นเหตุให้สิ้นอาสวะหรือเปล่า
ไม่เป็นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องละเอียดทุกคำฟังแล้วไตร่ตรองแล้วก็จะได้สาระได้ประโยชน์นะคะจากแม้การฟังฟังเพื่อเข้าใจ เพื่อที่จะละ ทิฏฐาสวะ ความเห็นผิดไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจึงยึดถือว่าเป็นเรานานแสนนานมาแล้วเพราะอวิชชาสวะ เพราะไม่เข้าใจความจริงเลยนะคะว่าขณะนี้ค่ะสิ่งที่ปรากฏ ปรากฏแล้วดับ ก่อนที่จะเห็นว่าเป็นคนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะแม้แต่การที่กำลังกระทบสัมผัส สิ่งที่แข็ง โดยมากนะคะเข้าใจว่ากระทบโต๊ะเก้าอี้ เพราะมีความเข้าใจว่ามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะถ้าพิจารณาไตร่ตรองและเข้าใจขึ้นอย่างมั่นคง ทันทีที่กระทบสิ่งใด สิ่งนั้นเกิดขณะนั้น จึงกระทบกับกายประสาทะซึ่งเกิดขณะนั้นซึ่งยังไม่ดับนะคะเพราะฉะนั้นขณะที่มีการรู้ลักษณะที่แข็งสภาพรู้คือจิตและเจตสิกเกิดขึ้นรู้สิ่งที่ยังไม่ดับขณะนั้นแล้วทั้งหมดก็ดับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพียงกระทบเนี่ยค่ะเราเข้าใจว่าเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะคะยังไม่ถึงสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่ตัวตนเพราะว่าถ้าเป็นการที่จะอบรมเจริญปัญญาที่จะเข้าใจถูกก็คือว่าไม่ลืมคำว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดปรากฏแล้วดับ ทันทีนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่จำไว้ว่าในห้องนี้มีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะและพอเราเข้ามาในห้องก็กระทบโต๊ะเก้าอี้ที่มีแล้วนั่นคือยังมีความเป็นตัวตน ยังมีความเป็นเรายังเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งมีอยู่เพราะฉะนั้นปัญญาที่ไม่ลืมคำที่ได้ฟังสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะสิ่งนั้นก็ดับไปอย่างเร็วมากเพราะฉะนั้นขณะที่กระทบแข็ง ขณะนั้นแข็งเกิดจึงกระทบกับกายประสาทะซึ่งเกิด และความจริงทั้งสองอย่างกระทบกันก่อนจิตเห็นและเจตสิกจะเกิด เพราะฉะนั้นนะคะใครจะไปรู้การเกิดดับสืบต่อทีละหนึ่งขณะของจิตเพราะฉะนั้นก็กล่าวได้ว่าทันทีที่กระทบแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นแม้ในขณะนั้นเองปัญญาที่ได้เริ่มเข้าใจสภาพธรรมะด้วยความมั่นคงนะคะก็จะค่อยๆรู้ความต่างของขณะที่สติสัมปชัญญะเกิดขณะที่เริ่มเข้าใจเกิดและการไม่ลืมว่าได้ฟังมาแล้วสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏสิ่งนั้นเกิดและดับเพราะฉะนั้นทันทีที่สิ่งนั้นไม่ปรากฏสิ่งนั้นดับแล้วแต่เดิมมีความทรงจำเหลืออยู่ว่าโต๊ะเก้าอี้ยังมีอยู่ในห้องนี้บ้านนี้ที่โน่นถนนอะไรอะไรก็มีหมดความจริงไม่มีเลยค่ะเฉพาะสิ่งที่ปรากฏสิ่งนั้นแหละเกิดและดับ เพราะฉะนั้นถ้าจะรักษาศีลเรียกว่าเป็นผู้ที่ฟังธรรมะนะคะจึงจะเป็นเหตุที่จะทำให้สามารถที่ดับอาสวะได้ไม่ใช่เพียงได้ยินคำเดียวเป็นผู้มีศีลก็จะเป็นผู้มีศีลซึ่งไม่เป็นเหตุที่จะให้สิ้นอาสวะเพราะเหตุว่าไม่มีความเข้าใจสภาพธรรมะ
ครับท่านอาจารย์ครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมครับท่านอาจารย์ครับตรงที่ว่า แม้แต่ในเรื่องของการละกิเลสก็ไม่ใช่ว่าละโลภะละโทสะแต่ว่า ละความไม่รู้ความจริงแล้วก็ความเห็นผิดที่ยึดถือธรรมะว่าเป็นตัวตน ท่านอาจารย์ครับถ้าพิจารณาอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ยากมากเลยกับการที่จะละอวิชชาครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างไหม ถ้ารู้ความลึกซึ้งอย่างนี้นะคะจึงจะสามารถเห็นพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อที่จะตรัสรู้และทรงแสดงธรรมะแต่ละคำให้เราได้เข้าใจว่าเป็นจริงหรือเปล่า เพื่อที่จะได้ค่อยๆสะสมความเห็นที่ถูกต้องว่าไม่มีเราแต่มีธรรมะ ที่มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปซึ่งสามารถที่จะรู้แจ้งได้มิฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงบำเพ็ญพระบารมีที่จะรู้แจ้งเมื่อรู้แจ้งแล้วนะคะถ้าคนอื่นไม่สามารถที่จะเข้าใจได้รู้ได้ก็จะไม่ทรงแสดงพระธรรม แต่เพราะเหตุว่าธรรมะมีจริงค่ะและปัญญาความเห็นถูกความเข้าใจถูกเนี่ยต้องค่อยๆเข้าใจขึ้นตามลำดับเพื่อจะรู้ว่าเพราะอะไรจึงเป็นผู้มีศีล
ท่านอาจารย์
เพราะเหตุว่ากิเลสมีมากนะคะกิเลสอย่างแรงผู้นั้นก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าถึงขั้นที่จะล่วงศีล เพราะฉะนั้นจึงละเว้นด้วยการเป็นผู้มีศีลด้วยปัญญาที่เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง
คุณเมต
มิฉะนั้นแล้วก็ดับกิเลสไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะได้ยินคำใดต้องเป็นผู้ที่เข้าใจคำนั้นมิฉะนั้นแล้วก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าศีลการเว้นทุจริตก็มีทั่วๆไป ลองถามคนที่รักษาศีลสิคะว่าเขาเข้าใจอะไรหรือเปล่าหรือรักษาศีลเพื่ออะไร รักษาศีลเพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีศีลนั่นใคร ก็เป็นตัวตนนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ แม้แต่คำว่าศีลจริงๆที่จะเข้าใจได้นะคะก็ต้องอาศัยการฟังพระธรรมซึ่งทรงแสดงไว้โดยประการทั้งปวงมากทีเดียว ส่วนใหญ่นะคะคนคิดว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะที่ไม่ใช่ชีวิตประจำวัน เหมือนกับว่าเป็นสิ่งซึ่ง จะต้องทำให้เกิดขึ้นนะคะแต่พระธรรมทั้งหมดทรงแสดงให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่า ทั้งหมดเนี่ยค่ะกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงในชีวิตซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเช่นการเว้นทุจริตก็มีใช่ไหมคะในชีวิตประจำวัน หรือการล่วงทุจริตก็มีเพราะฉะนั้นทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีและก็รู้ว่าขณะนั้นนะคะคือปกติของธรรมะที่เป็นกุศลนะคะก็มีการเว้นทุจริตต่างๆที่เป็นอกุศลก็เป็นการทุจริตต่างๆไม่ใช่ให้เราต้องไปทำอีกต่างหากแต่ให้เข้าใจถูกต้องว่าในขณะนั้นนะคะเป็นอะไร เช่นในขณะกำลังฟังธรรมะเนี่ยเป็นศีลหรือเปล่า กำลังฟังอยู่นะคะเป็นศีลหรือเปล่าคะศีลอะไร
เป็นค่ะ
เห็นไหมคะกุศลศีลในข้อไหนเห็นไหมคะทรงแสดงไว้โดยละเอียดในข้อไม่ล่วงทุจริต เห็นไหมคะ ไม่ว่าขณะใดก็ตามที่ไม่ล่วงทุจริตขณะนั้นเป็นศีล ใครจะรู้หรือไม่รู้แต่ทรงแสดงไว้โดยละเอียดว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะความประพฤติเป็นไปใน ชีวิตประจำวันนะคะก็คือความประพฤติของจิตซึ่งเป็นไปทางกายทางวาจาที่ใช้คำว่าศีลเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นไปตามจิตว่าขณะใดที่จิตเป็นอกุศลขณะนั้นกายวาจาก็เป็นอกุศลศีล เมื่อเช้านี้สนุกไหมคะ พูดเรื่องอะไรกันบ้าง กายวาจาเป็นไปตามจิตประเภทไหนเพราะฉะนั้นแสดงความจริงให้รู้ว่า ตลอดเวลานะคะตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยเป็นธรรมะอะไร ไม่ใช่ให้เราไปฟังแล้วไปทำแต่ให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าความจริงก็ศีลเนี่ยค่ะคือปกติ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีความเข้าใจธรรมะขึ้นนะคะขณะนั้นเวลาที่สามารถที่จะเข้าใจถูกว่าเว้นขณะนั้นไม่ใช่เรา ก็เป็นอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็มีศีลตั้งแต่ปาติโมกขสังวรศีลสำหรับพระภิกษุนะคะสำหรับคฤหัสถ์ก็ศีล5ศีล8ซึ่งเป็น ขณะที่ กำจัดอกุศลโดยธรรมะไม่ใช่โดยเราไปเว้นหรือว่าโดยเราไปทำเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยค่ะเพื่อให้เห็นถูกว่าไม่ใช่เราไม่ว่าจะทรงแสดงธรรมะเรื่องศีลมีเท่าไหร่หรือเหตุที่จะทำให้เจริญเป็นผู้เจริญมีเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผ่านข้อความในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นพระวินัยพระสูตรหรือพระอภิธรรมนะคะต้องรู้ว่าขณะนี้ เดี๋ยวนี้ให้เข้าใจจะพูดเรื่องศีลเดี๋ยวนี้มีศีลไหมและศีลอะไร และขณะนี้นะคะ มีธรรมะไหมเป็นธรรมะหรือเปล่าพูดเรื่องเห็นไม่ใช่ไปให้เข้าใจเห็นพรุ่งนี้หรืออีกเดือนหนึ่งนะคะแต่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้พูดถึงสิ่งที่มีจริงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลเป็นเรื่องของธรรมะที่จะทำให้เจริญหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะฟังธรรมะเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้
ท่านอาจารย์คะถ้าขาดฟังพระธรรม
ค่ะถ้าไม่อาศัยการฟังจะรู้จักอกุศลศีลไหม
ไม่รู้จัก
ก็เพียงแต่รู้จักศีลที่เป็นกุศลศีลใช่ไหมคะแต่ก็ด้วยความเป็นเราเพราะฉะนั้นจึงเป็นความต่างอย่างยิ่งค่ะของผู้ที่ ไม่ได้เข้าใจธรรมะอาจจะอ่านแต่ยังคงเป็นเราแล้วก็คิดว่า เป็นเหตุที่จะทำให้เจริญก็จะต้องมีศีลก่อนนะคะแล้วก็มีสมาธิแล้วก็มีปัญญา แต่ลืมนะคะศีลสมาธิปัญญาเกิดพร้อมกันเมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นหนทางที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏไม่ใช่มีศีลแล้วก็ไม่มีปัญญาอย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้รู้ความจริงได้
คนทั่วไปคงไม่ทราบนะคะท่านอาจารย์ว่าแม้แต่ขณะฟังธรรมะขณะนี้ก็เป็นศีลเพราะว่าไม่ล่วงทุจริต
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคำที่ได้ยินนะคะทำให้มีความเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นในสิ่งที่กำลังมีและสิ่งที่เคยมีแล้วและที่จะมีต่อไปก็คือเมื่อพูดถึงสิ่งใดถ้าพูดถึงศีลก็คือเดี๋ยวนี้มีศีลไหม ในขณะที่กำลังฟังธรรมะ ใครบอกว่าไม่มีบ้างคะต้องไปสมาทานหรือต้องไปรักษาที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงหรือแต่แม้แต่ในขณะที่กำลังฟังนะคะไม่ล่วงทุจริตนั่นแหละคือศีล
ท่านอาจารย์ดิฉันก็เป็นตัวอย่างค่ะถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมไม่ได้ศึกษาพระธรรมดิฉันก็รู้จักแต่ศีล5กับศีล8ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคำที่มีในพระไตรปิฎกสามารถที่จะศึกษาเข้าใจได้แต่ไม่ใช่ไปคิดเองนะคะจากคำเดียวในพระไตรปิฎก
ครับ